สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำแผ่นพับหรือโบรชัวร์นะครับโบรชัวร์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ ผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าทำไปทำมามันก็โอเคนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำต่อนะครับ ซึ่งวิธีการทำนั้นก็ ยุ่งยากไหมไม่ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ยิ่งแต่ถ้าเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งแต่ดีนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลอะไรต่างๆแล้วเนี่ย จะดีมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะก๊อปได้เลยนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปออกแบบกันนะครับว่า วิธีการทำนั้นจะทำยังไงนะครับ ให้เราไปที่ออกแบบเลยนะครับ ออกแบบ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เอาไปที่ A4 นะครับเนี่ยอันนี้ผมตั้งมาแล้วนะครับมีที่กระดาษ A4 นะครับ เอาแนวนอนนะครับ ตั้งเป็นแนวนอนเสร็จแล้วก็ตกลง เราก็จะได้ขนาดกระดาษแบบนี้นะครับ ถ้ามัน ชิดไปแล้วก็ขยายได้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ขยายเข้าขยายออกซูมเข้าซูมออกนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะทำให้เป็นแผ่นพับเนี่ย เราจะต้องมาวางขนาดก่อนว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นเลยให้เราไปที่ ไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ให้เราคลิกไปนะครับ เอาสัก 9.21 9.21 นะครับ 9.21 ขนาด เสร็จแล้วเราก็มา ลากมานะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ ลากมา แล้วก็ลากมาให้เต็มตรงนี้อีกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะเต็มพื้นที่พอดีนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ได้ขนาดแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเอาไปเข้าที่ สีไม่เติมนะครับ อันนี้สีข้อความ อยู่ตรงนี้นะครับ สี ไม่เติม อันนี้ไม่เติม ไม่เติมนะครับ เราก็จะได้ขนาดกระดาษแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเคลือบนะครับ เคลือบเสร็จแล้วให้เรา กดบันทึกเป็นรูปภาพ แล้วเอาไปบันทึกไว้นะครับ ผมจะบันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปนี่แหละนะครับ ผมจะบันทึกไว้ตรงหน้า Picture ตรงนี้นะครับ บันทึก เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ให้เราลบออกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่คำว่าแทรกนะครับ แล้วเราก็ไปที่ รูปภาพ ไปนำรูปภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ เข้ามานะครับ นะครับ นำเข้ามา หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำขอบตรงนี้ให้มันเป็น ขอบตรงนี้ ทำอันแรกให้มันได้ดีๆนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาครับมาที่จัดรูปแบบรูปร่าง ไปที่ การเติมสีนะครับการไล่ระดับสี เราก็จัดแนวเอาทางไหน เราจัดแนว เอาซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายไปขวา แนวนอนอันนี้มันแนวนอน เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงกลางกลางอันนี้มันจะเข้ม แล้วเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้นะครับมันจะได้ตัดนิดนึง สีนี้ก็ได้นะครับ แล้วไล่สี เอาให้มันไปทางขวา อันนี้มันจะขวามันจะลงบนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้มันอยู่ในแนว ต้องการให้อันนี้เป็นรัศมีอันนี้เป็นแนวแล้วกันเนาะ แนว แนวขวาแบบนี้แล้วกันนะ แนวขวา เส้นขอบไม่เอานะครับ เส้นขอบไม่มี เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มากด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็มาที่ จุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใส่ ตรงนี้นะครับเราลากตัวนี้มา ลากมาเสร็จก็เปลี่ยนจุดอุ้ยชุย ลากมาเสร็จก็เปลี่ยนจุดนะครับเปลี่ยนจุด คลิกตรงนี้แล้วก็ คลิกตรงนี้ลงมา เอานี้ลงมานิดหนึ่งนะครับ เล็กไปไหมเล็กไปก็ดึงขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้เอาใหม่นะครับ อันนี้ขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ก็เอาขึ้นอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใส่ตัวไล่ระดับสีนิดนึง เราเปลี่ยนสีก่อนนะครับเราจะเอาสีนี้นะครับสีนี้ ไล่ระดับสีก็ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำโปร่งใสนิดหนึ่งนะครับโปร่งใส เพื่อให้มันเห็นข้างหลังนะครับ นี่เราให้มันเข้มขึ้นอีกนิดนึง เอาแบบเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ต้องมา เซตใหม่นิดนึงนะ โปร่งใส เอาสัก50นะครับ50หรือใครจะเอาเข้มๆก็ได้ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเข้มๆเลย แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็มาจัดเป็นโปร่งใสเอา หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำด้านบนอีกนิดนึง ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนจุด ลากขึ้นไปนะครับลากขึ้นไป ตัวนี้เราก็ ลากเข้ามาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มา โปร่งแสง เอาสัก50เหมือนเดิมนะครับ เอาอีกสักเส้นหนึ่ง เอาตัวนี้แหละนะครับ เปลี่ยนจุด อันนี้ก็เปลี่ยนจุด เสร็จแล้วเราเปลี่ยนสีนิดนึง เสร็จแล้วไล่ระดับสีนะครับให้มันดู กลางสัก50โอเคอะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ขอแก้ไขจุดนี้นิดนึงเอาไว้ตรงกลางแล้วกันตรงนี้กลางๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็นำข้อมูลมาใส่เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลมาใส่นะครับ โลโก้นะครับเราก็เอาโลโก้มาใส่ เอาแบบหยาบๆเลยนะครับเนี่ย จัดเอาแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าเราอยากให้มันเป็นกรอบเราก็เอากรอบมาใส่ก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใส่เอาแบบเร็วๆมาใส่ เรื่อง นะครับใส่เรื่องเราก็มาที่ ตัวนี้นะครับตัวอักษรตรงนี้ ตัวอักษรตรงนี้แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ ในการ เอาฟอนต์ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ PSL ตัวนี้นะครับ เอาลดลงอีกนิดนึง ตรงนี้เราสามารถที่จะ จัดใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปแต่งใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้ นี่เราก็ใส่เป็นหัวข้อนะครับแล้วก็นำรูปภาพมาใส่ นะครับสมมติว่ามีรูปภาพ อันนี้ก็จัดเอาสวยๆก็ได้นะครับคนที่จัดสวยก็ จัดสวยได้วิธีเมื่อเรามีกรอบแบบนี้นะครับสมมติว่ามีกรอบแบบนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนรูปภาพนะครับ สมมตินะครับ เวลาเราจะทำกรอบเนาะสมมติว่ากรอบ4อัน แบบนี้นะครับ ติดกันแบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะใส่รูปนะครับเราสามารถมาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกตรงเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันเสียรูปภาพนะครับสมมติว่าผมจะเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับ แทรกเข้าไปเนี่ยรูปมันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่ตัวอักษรตรงนี้นะครับ ใส่โรงเรียนไป จัดกลางแล้วก็เพิ่มตัวอักษรนิดนึง เราก็ต้องเคลือบก่อนนะครับ เอาสักขนาดนี้ ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปแล้วก็เอาลงมาอีกรูปภาพนี่จะใหญ่ไปนะครับ เราก็ย่อขนาดรูปภาพเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าทำตัวเต็มมันก็อาจจะนานนะครับ แล้วก็ไปใส่เนื้อหาเอานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมขอก๊อปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงนี้มันขยับเขยื้อนรู้สึกว่าตรงนี้กรอบมันจะขยับนะครับเราต้องขยับกรอบลงมา มันพอดีนะครับ นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้เราต้องให้มันอยู่หน้านี้นะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้หน้าอื่นเนี้ยเวลาพับมันจะไม่อยู่อันแรก นะครับทีนี้เราก็มาไล่แต่ละส่วนแต่ละส่วนไปนะครับต่อจากนั้นเราจะทำอะไรนะครับสมมติว่าเราจะทำเรื่องนี้นะครับเราก็ คัดลอกเลยนะครับ ไว้ตรงนี้ก็ได้ไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่าเนื้อหาเยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปมาถ้าเรามีเนื้อหาอยู่เราก็ก๊อปมาเลยนะครับ คัดลอกกรอบไปเสร็จแล้ว ว่างนะครับเราก็จะได้กรอบตัวนี้มาด้วยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับใส่เหมือนกันนะครับเรามีข้อความเราก็ไปเอามาใส่เลย เสร็จแล้วเราก็หารูปมาใส่นะครับ คัดลอกรูปไป ว่างนะครับรูปเราจะวางตรงไหนตรงนี้ ครับเราก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็เอาตรงนี้เลย หมุนรูปให้เอียงเอียงนิดนึง เราจะเอาตามรอยนี้เลยนะครับอันนี้เอียงนิดนึง ครับมีอีกแล้วก็ใส่อีกนะครับมีรูปอีกแล้วก็ใส่อีกเข้าไปนะครับ เอียงตามนี้เลย นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาก๊อปตัวนี้เสร็จแล้วเราก็สร้างตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ คัดลอกเลยนะครับผมก็อยากขอคัดลอกเลย เพราะว่า ตัวนี้สวยจะสูงกว่าตัวที่ทำให้ดูนะครับ อ้าว ก๊อปใหม่นะครับเมื่อกี้มันไม่มา คัดลอก ว่าง เราก็จะได้ข้อความประมาณนี้นะครับอุ้ย เราก็จะได้ข้อความประมาณนี้ ทีนี้ถ้ามันสูงไปเราก็จัดใหม่นะครับจัดให้มันดู พอดีพอดีก็ได้นะครับ ตัวอักษรน้อยไปเราก็เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นอีกก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ขยับขึ้นอีกนิดนึง หรือถ้ากรอบมันสูงไปนะครับเราก็จัดใหม่ให้ดูสวยงามนะครับ ส่วนอันนี้มันไม่เข้ากันเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับตัดสีใหม่ก็ได้ เราจะไม่เติมสีก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่เติมสีรูปร่าง คือไหมถ้าเราไม่เติมสี เรามีกรอบนะครับเรามีกรอบ เราอาจจะเปลี่ยนสีกรอบก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีกรอบตรงนี้นะครับเป็นเส้นปะดำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนสีเส้นปะเป็นสีขาว สีเส้นขอบเราจะเอาเป็นสีขาวนะครับ นะครับนี่คือตัวอย่างเฉยๆนะครับนี่ตัวอย่างนะครับอันนี้คือหน้าแรกอันนี้แต่ว่าถ้าเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับถ้าเป็นอีกหน้าหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มมาจาก เราก็ทำเหมือนกันนี่แหละนะครับ เราก็แค่ก๊อปอันนี้ลงมานะครับแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปอันนี้ลงมา เนี่ยก๊อปหน้านี้ลงมานะครับ แบบนี้นะครับก๊อปลงมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาลบอันนี้ออก ก็แค่มาลบอันนี้ออกแล้วก็เราก็ใส่เนื้อหาพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นเนื้อหาพวกนี้ใส่แทนนะครับหลักการ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูผมก็อันนี้ผมว่าเป็นหน้าแรกหน้า2หน้า3นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า1หน้า2หน้า3นะครับ สมมติว่าผมเอาอันนี้มา อันสุดท้ายอันนี้นะครับผลการดำเนินงานตรงนี้ นี่เป็นผลการดำเนินงานผมอาจจะเอาตัวนี้มาก็ได้นะครับเราก็กด Ctrl โอ้ยชุย อภัยนะครับ เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับลากอันนี้มา ผล เปลี่ยนเป็นผล การดำเนินงานนะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำผลการดำเนินงานมาใส่นะครับ เดี๋ยวนะครับโทษที เราต้องมาก๊อปอันนี้เข้าไปนะครับ เราต้องก๊อปกรอบไป อันนี้ก็เอาลงมาอีกนิดนึงนะครับอีกก็ได้ ผลการดำเนินงานตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่รูปภาพรูปภาพใส่ นี่เราก็อาจจะ ถุยโทษที เดี๋ยวเราหมุนรูปภาพมัน อีก หมุนไปตามขอบเลยนะครับ นะครับเอาให้พอดีกันแล้วกันเนาะ หรือถ้าเราอยากเอารูปใส่อีกก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหน้า นะครับก็จะได้เนื้อหาประมาณนี้นะครับดูเวลานานแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่าง การทำแผ่นพับแบบง่ายๆนะครับนี่ก็เอาข้อมูลมาทำให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะ สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ทำเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่ อยากจะทำแผ่นพับนะครับ ขอจบการแนะนำการทำแผ่นพับไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ